ำให้คอก มีพื้นที่ มากที่สุด คือ600 ฟุตเมตรเขาใช้หน่วยเป็นอะไรนะ ฟุต ทีนี้พอรู้ว่า รู้ความกว้างแล้วไงแต่ยังไม่รู้ความยาวเพราะเขาถามขนาด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาความยาวด้วยเมื่อกี้เรามีสมการเกี่ยวกับความ กว้างความยาวอยู่เนาะก็คือเรารู้ว่า y มันจะเท่ากับ 2,400 ลบ 2x ก็คือเอา x เนี่ยที่เท่ากับ6เอา600ไปแทนที่ x ได้เลยใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น 2,400 ลบ 1,200 ใช่ไหม ก็จะได้ 1,200 ฟุต ดังนั้น ขนาด ของคอก ที่ ทำให้ คอกมี พื้นที่ มากที่สุด คือ ก็เราก็เขียนเป็นกว้างคูณยาวไปก็ได้นะคะคือ600คูณ 1,200โอเคปะ เนี่ยหลักการของมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือขั้นแรกมาเขียนรูปเสร็จหาสมการที่มันมีความสัมพันธ์กันเสร็จแล้วก็หาจุดวิกฤตเอาจุดวิกฤตมาเช็คว่าใช่อย่างที่โจทย์ต้องการไหม เสร็จแล้วก็เอามาแทนเพื่อหาค่า ที่เขาถามหา โอเคนะคะ ผ่านไป2รูปแบบใช่ไหม ยังเหลืออีก ประมาณ3รูปแบบ3มา ต่อเลยนะคะน้องต่อเลยนะคะ เมื่อกี้ก็คือเป็นเรื่องทำคอก ล้อมรั้วทำคอกจะใช้หลักการเดียวกันแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่อง กล่องว่างกล่อง อันนี้ก็ ไม่มีในชีตอันนี้ไม่มีในชีตนะคะต้องเขียนเพิ่ม เขาบอกว่าถ้าต้องการทำกล่องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยมีฝาปิดด้านบนและด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และต้องการให้กล่องใบนี้มีปริมาตรเท่ากับ600ลูกบาศก์เซนติเมตรวัสดุที่ใช้ทำฝาด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยราคา5บาทต่อตารางเซนติเมตร วัสดุที่ใช้ทำฝาด้านข้างราคา 2.25 บาทต่อตารางเซนติเมตร จงหาค่าวัสดุที่น้อยที่สุดในการทำกล่องใบนี้ แค่ทำกล่องก็ให้ยุ่งยากเนาะ เนี่ยแหละหนูจะเป็นโจทย์แนวที่ อันนี้ที่พี่เอามาจาก พี่เห็นประมาณ15คะแนนแต่ว่าเป็นของอินโฟแมท ใช่ โอเคนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันไม่มีอะไร ยากเกินไปอยู่แล้ว เริ่มต้นเลยก็ให้น้องทำอะไรก่อน เขียนรูปก่อนเนาะเราต้องเขียนรูปก่อนก็ เขาบอกว่ามันเป็นกล่องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ว่าด้านบนกับด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ปะ นี่ด้านบนด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส กล่องที่สวยมาก เนี่ยพี่ด้านบนกับด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ใช้วัสดุคนละชนิดกับด้านข้าง โอเคนะคะกล่องพี่เนี่ยพี่ให้สูง y ละกัน แล้วก็ กว้าง x คืออีฝาด้านบนฝาด้านบนฝาด้านล่างมันจะเป็น x คูณ x อะนะ โอเคไหม พี่ให้ v แทนปริมาตร แทนปริมาตรของกล่องนะคะ x แทนความกว้าง ของด้านบนล่าง แล้ว y ก็แทนความสูง ของกล่อง แล้วตอนนี้สิ่งที่เขาให้เรามา มันก็ เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาใช้นะ ถ้าไม่ใช้นี่ก็ เราก็ต้อง คิดเหมือนกับบางทีเราแก้โจทย์อะน้องแล้วแบบเราไม่ได้หยิบอะไรพวกนี้มาใช้เลยแล้วเราแก้ออกมาได้พี่อาจจะเตือนว่าบางครั้งมันอาจจะหมายถึงการที่เราตีความผิดไปเลย นะคะอย่างอันเนี้ย เราจะต้องได้ใช้แน่ๆก็คือเรื่องของตัวเลขที่เขาให้มา อย่างเขาบอกว่าต้องการให้ปริมาตรเท่ากับ60แสดงว่าเขาอ่ะจะให้ v เท่ากับ60ใช่ไหม ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้เราก็มีความรู้ว่า v อ่ะมันมาจาก พื้นที่ฐานคูณกับสูง ซึ่งพื้นที่ฐานก็คือ x กำลังสองใช่ไหมคะมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วมันก็สูง y นี่ไง เนี่ยมันต้องดึงมาใช้นะคะ v เท่ากับ x กำลังสองคูณ y แล้วทีนี้ พี่อยากให้มันเหลือแค่ตัวแปรเดียว พี่ก็จะพยายาม น้องอยากได้ตัวไหนไว้อ่ะ คือโดยปกติมันก็ ทำออกมาคล้ายๆกันอยู่แล้วแหละเป็นแบบนี้ ไม่เห็นนะ พี่ก็เลยจัดว่าพี่ได้ y เท่ากับ60ส่วนด้วย x กำลังสองนะคะ แล้วนอกจากนี้มันยังมีอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากเรื่องของ ราคา ใช่ไหม ฟังก์ชัน ค่าวัสดุ ที่จะมีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับค่าวัสดุขึ้นมาด้วยเพราะว่า ตอนนี้มันเขาไม่ได้ถามหาพื้นที่ไม่ได้ถามหาความกว้างความยาวเหมือนข้อที่ผ่านมาแล้วเขาไม่ถามหาตัง ซึ่งมันเป็น ซึ่งตังเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกับโจทย์ข้อนี้ดังนี้ นะคะก็คือว่า fx มันจะเท่ากับ5บาท5บาท คูณอยู่กับ อะไรตรงไหนบ้างที่จะต้องเอาอี5บาทนี้มาใช้ ตรงไหนคะน้อง สองอันนี้ใช่ไหมมันคือ x กำลังสองกับ x กำลังสองคือมันมีด้านบนอันนึงด้านล่างอันนึงนะคะก็เลยคูณอยู่กับ 2x กำลังสอง อันนี้มีใครงงบ้างว่า 2x กำลังสองมาจากไหน x กำลังสองอันนึงก็มาจากฝาหนึ่งอัน กว้าง x ยาว x อันนี้มันมีสองอันด้านบนกับด้านล่างโอเคนะคะ บวกอยู่กับ 2.25 บาท ใช้กี่ด้าน ใช้กี่ด้านคะในอี 2.25 บาท สี่ด้านนะคูณอยู่กับ 2.25 คูณอยู่กับ 4 แล้วมันคือ 4 อะไร 4xy อ่ะ ใช่ไหมเพราะว่ามันจะกว้าง x แต่ว่ายาว y อีฝั่งเนี้ยอีฝั่งด้านทั้ง4อัน จะเป็น 4xy แต่เผอิญ มาก็ ตอนนี้มีฟังก์ชันค่าวัสดุน้องอยากตัดรูปให้ง่ายกว่านี้ไหมหรือว่า เดี๋ยวพี่ตัดให้กันเลยนะ ได้ 4 2 2.25 คูณ 4ได้ เลข 9เลข 9เลข 9ค่ะ 9x คูณอยู่กับ y แต่ว่า y เนี่ยพี่ขอแทนเป็น60ส่วนด้วย x กำลังสองเลยได้ปะ ได้เนาะทันใช่ไหม เนี่ยคือ y ไปอยู่ตรงนี้ไงคะ พี่บอกแล้วว่ามันจะง่ายขึ้นอะถ้าเกิดเราทำให้ตัวแปรมันเป็นตัวแปรเดียวกันทั้งหมดถ้าเกิดเราติดค่า y ไว้เนี้ยมันก็คิดไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็คราวนี้นะคะมันก็จะเหลือเป็น 10x กำลังสองบวกกับเอาเนี่ย x ตัด x เนาะ9 6 54 540ส่วนด้วย x โอเคปะนี่คือฟังก์ชันวัสดุฟังก์ชันค่าวัสดุของเรา ก็ อย่างที่บอกมันเป็นโจทย์สไตล์ค่าสูงสุดต่ำสุดนะคะค่าสูงสุดต่ำสุดสิ่งขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราเขียนความสัมพันธ์ของฟังก์ชันได้แล้ว เราก็จะต้องหา อะไรนะ หาอะไร จุดวิกฤตใช่ไหมเราต้องหาจุดวิกฤตออกมาซึ่งจุดวิกฤตก็หาจากอนุพันธ์ อันดับหนึ่ง ดิฟ 10x กำลังสองได้ 20x แล้วก็ e อันนี้นี่ ช่วยพี่หน่อยเร็ว มันคือ ก้อนนี้มันคือ540 x กำลังลบหนึ่งน้องๆมา ลบ540 x กำลังลบสอง หรือว่า 20x ลบด้วย540ส่วน x กำลังสองเก่งมาก ตอนนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เป็น สมการที่เราจะใช้หาค่าวิกฤตออกจุดวิกฤตออกมา พี่ก็จะให้มันเท่ากับ0 20ลบ540ส่วน x กำลังสอง เดี๋ยวช่วยกันทำให้มันเป็น หาช่วยพี่หา x หน่อย อันนี้ทันใช่ปะพี่คือพี่ย้ายอันนี้มาปุ๊บมันจะได้เป็นบวกทั้งสองข้างเสร็จแล้วพี่ก็ได้เป็น20 x กำลัง3จะเท่ากับ540 x กำลัง3ของพี่จะเป็น540หารด้วย20ก็จะได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ27ได้27แล้วคราวนี้ x เดียวอ่ะ x เดียวก็ได้3พี่ก็เลยหาค่า x ออกมาได้ ซึ่งอีกแล้วเนาะเราหาจุดวิกฤตออกมาได้จุดเดียวก็แสดงว่ามันก็คงจะเป็นจุดที่ ทำเป็นความกว้างของด้านบนด้านล่างที่ทำให้ค่าวัสดุออกมาเนี่ยน้อยที่สุดอยู่แล้ว